สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็ขอให้พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันเฉยๆก็ขึ้นมาแล้วนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากให้ดูคลิปย้อนหลังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมีสินค้าประจำช่องของเราก็คืออาหารทะเลแห้งนะคะ เราจัดเป็นชุด gift set นะคะ gift set ก็คือชุดหนึ่งมี5ห่อนะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วย ปลาหมึกนะคะปลาหวานโรยงา แล้วก็ ปลาขี้โก หรือปลาช่อนทะเลแห้งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย5ห่อนะคะ1ชุด300บาทนะคะ ชุดใหญ่นะคะสำหรับชุดเล็กก็200บาทนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพาไป เที่ยว เมืองกุมภวานะคะ กุมภวาปีนะคะ จังหวัดอุดรธานี เขาบอกว่าคนกับลิงต่างกันตรงไหน ลิงเขาบอกว่าตั้งแต่อดีตกาลนะคะ ก็คือบรรพบุรุษของคนนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าแอดเพนไปกุมภวานะคะ โดยส่วนใหญ่ ไปก็ไปธุระนะคะ ก็มีธุระจำเป็นที่ต้องไป ที่กุมภวา แล้วก็ไปส่งข้าวส่งของส่งอาหารทะเลแห้งนี่แหละ ก็จะพาผ่านมาก็จะ ซื้อกล้วยมาฝากลิงน้อยนะคะ ไม่รู้เป็นไรนะคะ จริงๆแล้วลิงน้อยนี่ก็ แอดเพนก็เกิดปีลิงเนาะ เห็นลิงก็สงสารเนาะ หากว่าท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ มานะคะ ที่สวนลิงนะคะ เรียกว่าอะไรอยู่ในใจกลางอำเภอเมืองกุมภวานี่แหละนะคะ มีอะไรก็มา ให้ลิงน้อยนะคะ เยอะนะคะ นับไม่ถ้วนนะคะ คาดว่าน่าจะเป็นพันขึ้นอยู่นะคะ นะ วิ่งไปวิ่งมา เรากล้วยให้กินนี่ แป๊บ แป๊บมาเอาละเร็วมากถ่ายแทบไม่ทันนะคะ ต้องให้มาสัมผัสเองนะ ถ้าว่ามาสัมผัสเองแล้วท่านจะรู้ว่า โอ้โห มันมีความน่ารักนะ มีตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวพ่อตัวแม่นะคะ บางตัวก็คุมนะ เรียกว่าอะไร มีจ่าฝูงด้วยไหม โอ้ มันไม่ให้ตัว ไหนเข้ามาเอาง่ายๆนะคะ ต้องโยนไปไกลนู่น ถ้าได้เฝ้าด้านหน้าแล้วบางทีตัวอื่นๆไม่กล้าเข้ามานะ นั่นก็น่าจะบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำนะคะ ก็จะมีผู้นำในกลุ่มนั่นแหละเนาะ น่ารักค่ะ มีโอกาสก็แวะเวียนมานะคะ นี่แอดเพนก็แวะมาทางนี้ก็มาฝากกับ FC นะคะ ขึ้นต้นไม้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ ก็อยากให้เห็นนั่นแหละเนาะว่าเนาะชีวิตของ แต่ว่าก็เป็นสนามที่ น่านั่งพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่ก็ไม่อยากให้ลงไป ถ้าถือเข้าถือของมาก็จะเดินมาใกล้นะเนาะ เราก็เลยอยู่บนรถกันนะคะ ตัวไหนอยู่ไกลแล้วก็ โยนไปนะโยนไปแล้วก็รีบมาเอานะแต่ว่าถ้าตัวใหญ่อยู่ใกล้ไม่มีใครกล้าเลยนะนี่ไงเฝ้า <laughs> อยู่เนี่ย รู้ไหมว่าทำไมลิงกินไม่อิ่ม มันจะเอาไปเก็บไว้แก้มลิงนะ มันจะมีแก้มลิงของมันนะจะไปเก็บไว้ เต็ม ไม่มีอิ่มง่ายนะก็จะไปเก็บไว้เก็บไว้ กลืนลงไปก็ไปเก็บไว้ ตรงข้างแก้มเนี่ยแหละ เนี่ยเนาะเขาเรียกว่าถึงจะบอกว่าเวลาเขาทำ อ่างน้ำนะเนาะเขาเรียกว่าอ่างแก้มลิงเนาะ มีที่เก็บกักเนาะ ดูธรรมชาตินะ แวะเข้ามาถ้าแวะเข้ามากุมภวาก็แวะมาเลยนะคะท่านจะได้เห็นนู่นเยอะแยะเลยนะคะ เดินเต็มลานเลยนะคะ เมื่อก่อน ก็ถือว่ามันดื้อพอสมควรนะคะมันก็ไปทำลายข้าวของ ละแวกข้างๆรั้วนะ จนชาวบ้านก็อยู่กันลำบากหน่อย หลังๆมาก็คงจะโดนกำราบบ้าง <laughs> คำว่าสัตว์เนาะก็ ดื้อซนไปตามประสาตาม เพราะไม่มีธรรมชาติให้อยู่แต่ว่าอยู่ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นป่านะคะมีป่าให้เขาได้อยู่นะคะ ก็แปลกนะใจกลางอำเภอเลยนะก็มีป่าก็ป่าก็ไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ว่าสามารถให้ลิงน้อยเหล่านี้อยู่ได้ น่าชื่นชมค่ะยังไงก็แวะมาดูเนาะ แวะมาดูกันว่าอยากเห็นลิงไม่ต้องไปดูไกลนะมาที่กุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ ไอ้เพนมากุมภวานี่ก็จะประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะช่วงนี้เพราะว่า ได้แวะเวียนมาหาหมอด้วย นะคะ มาหาหมอ ฝังเข็มนะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็ทักมานะคะหลังไมค์นะ ว่า ดียังไงนะ เราไม่ได้รับค่าโฆษณาจากใครนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็ สนใจก็ค่อย ทักคุยกันนะ แต่เรื่องราวของ ผ่านไป อำเภอนี้มีดีตรงไหนก็อยากจะให้ FC ได้เห็นด้วยนะคะ มาดูลิงน้อยอีจ๋อน้อยนะคะ น่ารักค่ะ วิ่งไปวิ่งมานะคะ มีทั้งตัวแม่ตัวลูกตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ เนี่ยค่ะ ถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็อาจจะถ่ายไม่เก่งนะคะ คุณสุริยันก็ให้เหมือนกัน เขาไม่กล้ามาค่ะจำเป็นต้องโยนนะ เพราะว่ามีตัวใหญ่คุม มีตัว เขาเรียกว่าอะไร จ่าฝูงคุมอยู่ ตัวอื่นก็ไม่กล้านะคะ รอบ เขาเรียกว่ารอบสนามนะคะ ก็จะมีอยู่เป็นจุดๆนะคะ แต่เขาเห็นว่าเรามีของกินมาให้เขาก็จะวิ่งตามเลย วิ่งตามไม่อิ่มสักทีนี่ไง ไม่อิ่มไหม ไม่อิ่ม ไม่อิ่มก็เอาให้อีก <laughs> วิ่งตามนะ วิ่งตาม ก็เขาหากินเองไม่ได้เนาะ มีโอกาสก็แวะมานะคะ แวะมาเยี่ยมชม พักผ่อน ถ้าผ่านไปทางนู้นเนาะ โอ้ เขาว่าอยู่กุมภาวาเนาะ มีสนามพักรถด้วยนะคะ หรือว่าจะผ่านไปได้หลายอำเภอนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อำเภอศรีธาตุเนาะ กุมภาวาศรีธาตุ ไปได้หลายอำเภอค่ะ นี่ เข้าหนองหานก็ได้